บ่มีไผกอด สองแขนของอายสิสอด กอดไว้บ่ให้ไผมาตอน หอมหลายสิแม่นแก้มนางหอมต่างกว่าสาวอื่นๆ ถ้าได้ตัวน้องมาประคองสักคืน เงินแสนเงินหมื่นก็บ่ได้คืนตามมอง แม่ตะโน
สโนน้อยเลือนงาม
น้อยเรือน อย่าหาว่าพี่ลวนลาม น้องงามสมนามของเจ้า ชาติก่อนแม่นาง คงสร้างบุญไว้ไม่เบา ชาตินี้ความงามของเจ้า จึงคอยเฝ้าใจชายหนุ่มทุกคน
แม่สโนน้อยเลือนงาม
แม่ตะโนน้อยเรือน ใครๆเขาเฝ้าติดตาม
ก็ไต่ตา ม
เพราะว่าน้องงามเหลือล้น หนุ่มทั่วโลกา เขาพากันหลงหน้า
พากันเลยมามน
มน พี่หรือจะไม่ดันดน คนสอบหานางไว้แน่กว่าใจ พี่สืบเสาะมา แม้กว่าจะเจอแสนนาน ที่แทบจะสิ้นลมปราณ มันทรมานแค่ไหน
มันท รมานแค่ไหน
เมื่อมาเจอเธอ น้องเอ๋ยอย่าหนีพี่ไป เมตตาพี่นิดได้ไหม
ตาได้ไหม
เห็นใจพี่เถิดแก้วตา
แม่สโน
สโนน้อยนางไพร
น้อยเลือนงาม
พี่ขอพูดอย่างจริงใจ ว่าพี่ไม่เคยรักใครมากกว่า ถ้าหากไม่รัก พี่จะไม่ขอตามมา หากรู้มีคนคอยค่า พี่คงเป็นบ้าเพราะนางแน่เออ พี่สืบเสาะมาแม้กว่าจะเจอแสนนานพี่แทบจะสิ้นลมปราณ มันทรมานแค่ไหน
ท รมานแค่ไหน
เมื่อมาเจอเจอน้องเอ๋ยอย่าหนีพี่ไป เมตตาพี่นิดได้ไหม
เห็นใจ
เห็นใจพี่เถิดแก้วตา
หน่อยเพื่อตา แม่
แม่สโนน้อยนางไพร
สนอน้อยลืมเลย
พี่ขอพูดอย่างจริงใจ ว่าพี่ไม่เคยรักใครมากกว่า ถ้าหากไม่รัก พี่จะไม่ขอตามมา หากรู้มีคนคอยท่าพี่คงเป็นบ้าเพราะนางแม่
แม่เอ
เอ๋ ย
เท่ากันเป๊ะน้ำหนักเนาะ
启富三自护力新科学
ขยะเห็นอย่างอี
S N 二乳脂保护球，
ก ห้วย
突破性配方，聚集两百多种活性营养群，
ขายก็บ่ซื้อวะ
激活女人自。
รักพี่เท่าไร
ใคร ไร เท่าไรในหัวใจเธอ
เท่าไรในหัวใจ เธอ กลัวจะหลงเพ้อเพราะเธอมีแฟนมากหลาย กลัวจะหลงฝันพอนานๆเธอจะเปลี่ยนใจ เพราะเธอเจ้าชู้มากไป เท่าไรในหัวใจ
หัวใจเธอ
เธอ กลัวเธอรักเล่น รักเล่นไม่เห็นเป็น จริง กลัวใจของหญิง ไม่จริงไม่แน่เสมอ คนสวยล่อใจ ผู้ชายก็ไม่รักเธอ ฉันคนเซ่อเซ่อ กลัวเธอจะสนเสียงอ แต่ฉันก็รัก รักเธอถอนใจไม่ขึ้น
แต่แต่แต่
ทุกค ทุกคืนอยากชื่นพวงแก้มหน้าหอม
ดาดาดา
ทุกคืนทุกวัน ต้องการไม่ดอกพยอ
ดาดาดา
ม ฉันนี้อยากหอมถึงแม้จะซ้ำรอยใคร
รักเธอที่เรา
กลัวรักจะผ่านจะผ่านนานจะช้ำขอถามสักครั้ง
จะทานในวงจัง
ว่าเธอรักฉันบ้างไหม โอ้แม่ตาหวานฉันนั้นรักเธอจนตายถึงเธอจะมีหลายใจ เท่าไรฉันก็
นี่ รักเธอ
รัก ฉันก็รัก รักเธอคงจะไม่ทิ้ง ทุกวันทุกคืนอยากชื่นพวงแก้มหน้าหอม ทุกคืนทุกวัน ต้องการไม่ดอก
ดอกพยาม
ฉันนี้อยากหอมถึงแม้จะซ้ำ
รักเธอ รักเธอเธอ
ผ่านนานจะช้ำ ขอถามสักครั้ง ว่าเธอรักฉันบ้างไหม โอ้แม่ตาหวานฉันนั้นรักเธอจนตาย
จนตาย
ถึงเธอจะมีหลายใจ
เท่าไรไม่
เท่าไรฉันก็
รักเธอ
รัก
รักเธอเท่าไร
พี่
อุตส่าห์ทำงานก็เพื่อน้องหวังเก็บเงินเก็บทองเอามามันแม่ขวัญใจถึงงานจะหนักแม้จะเหนื่อยสักเท่าไร จะตากแดดผิวเกรียมไหม หวังจะได้เงินมา รวบรวมเงินได้สักหนึ่งก้อนพี่จะไปมันแม่ขวัญบางอ่อนอย่าเพิ่งตัดรอนนะหลอนจ้า ช่วยบอกพ่อแม่พี่จนแท้ ช่วยตา สี่ห้าหก
กรุณาอย่าเรียก
ราคา แพงแพง สี่ห้าเจ็ด จะยกขันหมากมาพร้อมกระทั่ง สี่ห้าเก้า ลูกแตง
ร้อย
ห้าจุดห้าสอง
เรียกเท่าไร
ห้าจุดห้าหนึ่ง
ไม่เปลี่ยนแปลงจะขายข้าว
ห้าจุดห้าหนึ่งชมแดงแดงไปแต่งงาน ข่าวนี้คงไม่ได้อายชาวบ้านเขา สองเราช่วยกันทำกินสร้างรากฐาน จะไม่เที่ยวเตะไปหาเฮ เป็นหนุ่มสำราญ ขอทำกินตลอดกาล เนาะทำงานเรื่อยไป ตรวจไม่ติดคือโซดาตานิ่ม สี่สองเอี่ยว หกห้าเอี่ยว
เดือนหก
จะยกขันหมากมาพร้อมกระทั่งเงินตา มีใบละร้อยแดงแดง เรียกเท่าไหร่จะหามาให้ไม่เปลี่ยนแปลง จะขายข้าวมาจันแจงเอาใบแดงแดงไปแต่งงาน
คราวนี้คงไม่ได้อาย
ชาวบ้านเขา เมื่อคู่ สองเราช่วยกันทำกินสร้างรากฐาน
จะไม่เที่ยวเตร่ ไปหา
เฮเป็นหนุ่มสำราญขันบ่คู่กับสิบเอ็ด ตลอดการอยู่ที่บ้านทำงานเรื่อยไป เนาะ คู่ซ้ายขวาปันเหล็ก ตานิ่มรุ่นละ พัฒนาขึ้นหลาย เนาะตากับโรงงานซ้ำกันเลยเนาะ เนาะตองสามทันทีนะเห็นหมีไปเนาะ มีผลเนาะให้เราแต่งกับบ่แต่งมีผลแต่บ่ได้รับประกันแก่ครูแก่ตองแค่แต่งให้พลิกซากเนาะ นะมือคู่ใส่ขวบเป็นเหล็กบ่มาชมลูกบ่ได้แต่งบัดนี้เนาะ ก็เห็นกับตาเนาะอืม นี่ ตาเท่ากันบ่เหมือดเมียง อ่า นี่ถ้าได้ขัดเงาเด้นี่เนาะ สี่สองเอี่ยวลูกไม่ได้แต่ง เนาะหกสามเอี่ยว
พี่เป็นชาย
ชายใจซื่อถือรักเดียวหญิงอื่นหมื่นพันไม่ข้องไม่เกี่ยวไม่แลไม่เลี้ยว ยิ่งได้ ก็คู่คือกันอยู่แล้วล่ะ
สวย
ร่ำรวยแต่เสียงเกินกันบ่
ใหญ่
เนาะเกินกันอันนี้ดิ้น
ขอ
ปากใจ
จะมาสู้
เห็นว่าดิ้นเนาะ
แฟนฉัน
ก็คู่อยู่เนาะ หรือว่ามือไข่เที่ยง ตัดว่าคน
หน้าแน่น
นั่นก็คู่อยู่เนาะ
เท่าแฟน
เจอหญิงทั่วแดนไม่ใฝ่ฝัน
สาวจักรวาล
เฮ้ยก็มันหกสามเดียวคือเก่า
ไม่เทียม
ทัน จะเป็นคนใจมันรักเธอเท่านั้น
แม่คนเดียว
นั่นก็คู่อยู่
ผ่านบ้านน้องยัง
จำของน้องได้
น้องได้ตากเสื้อไว้
นั่นก็คู่อยู่
แดง
และสีเขียว ไม่ได้พบหน้าเพียงเห็นภาพชื่นใจจริงเชียวความรักผูกมัดเป็นเกี่ยวไม่เห็นวันเดียวพี่ก็คิดถึง
โปรดเห็นใจ
เอ้าสเตทแล้วเว้ย และพูดจริงทั้งกายทั้งใจยกให้ทุกสิ่ง
รักไม่ทอดทิ้ง
นั่นสเตทเรียกบันนี้ตายตาย
ชาตินี้รัก
น้องจะไม่เป็นสองขอเพียงรักหนึ่งใจเดียวรักเดียวเฮ้อมาคู่อยู่
ขอมอบ
ใจหนึ่งไว้ให้กับนาง นั่นนะ กะความต่างหนึ่งก็คือเบาสองกะพื้นเร็วเนาะอืม กะขันฟัดอีจังสั้นกะ อาจจะคู่ได้เนาะลูกบ่ได้แต่งเนี่ยกับขัดกระดาษทราย ให้ผิวมันก็คือก็มีกะฟองอากาศ ก็สามารถพลิกซ่าได้คือกันกับลูกแต่งซุ่มมื้อนี้เนาะอืม แต่ลูกแต่งซุ่มมื้อนี้ ก็
เดินผ่าน
ก็มันก็คือก็ให้พลิกซ่าอยู่แล้วคันมือเพียงเสียงไพเราะมันบ่คู่มันเป็นไปได้อยุติ
น้องได้ตากเสื้อ
นี่ล่ะก็ความเชื่อที่ถูกต้องครับผม
แดงและสีเขียว
เนาะเห็นละ
ไม่ได้
หบผ้าเพียงเห็นผ้าชื่นใจจริงเชียว
ความรัก
ผูกมัดเห็นว่าตกลงกับหยุดจะ
ไม่เห็น
วันเดียวพี่ก็คิดถึง นะหยุดจะ
ที่รักจริง
และพูดจริงทั้งกายทั้งใจอยากให้ทุกสิ่ง
รักแม่ยอดหญิง
อ่าหยุดจะ
ซึ้ง
ใส่ฝา
ชาตินี้รักน้องจะไม่เป็นสอง
เนาะ ขันสามสี่ห้าผัดตองเราเรียกขันใส่อ่าขันลูกอ่าแตงเนาะ
ช้ำตรึงขอมอบ
ใจหนึ่ง
ไว้ให้กับนาง
เนาะเห็นแล้วสามสี่ห้ามันตองรถขันลูกแตงเนาะ <laughs> ต้องการกระทักมาตานิ่มลุล่ายังไม่มีเจ้าของ เนาะ คือดังปีเดียวปีเดียวนะบแลน โซดาก็คือแต่งพิซซ่าบ่ได้รู้ว่าสิแก้คู่แก้ตองนั่นคือเขาตัวขายเซ่อๆเนาะ เห็นละ ข่อยบ่ได้ตัวขายก็คือข่อยเฮ็ดให้เห็นก็คือข่อยว่าก็คือคันพลิกซ่าได้ก็เท่านั้นเนาะบ่รู้ว่าสิขึ้นหยังขอแต่ว่ามันพลิกซ่าได้พลิกเดียว เนาะอย่างหลายบ่ให้เกินสองพลิก เนาะ นี่ก็คือการกใส่พิจารณญาณในการคำนวณของลูกไฮโลโซดาเนาะ
พี่ให้คอย
ฝนก็ตกไปไปพี่มายืนคอยอยู่ข้างบ้าน พี่ยืนตากฝน ทรมานอยู่ตั้งนาน
ออกมา
เปิดน้องคาน
ที่สมสารมา
เลี้ยงไกล
ตามสัญญาน้องพูด
เนาะ ก็ก็เกินกันเยอะบ่แม่นบ่เกินเนาะ
ตีสาม
คัน คันบ่เกินผมบ่แต่งเนาะผมสิใส่ลูกกับโรงงานเลยนี่ก็มันความต่างมันเกินกันมีอีหลี
ยืนตากฝน
เนาะฟาดแห้งกระดังจิกจิกคือเก่าคันลูกแต่ง
เธอไปอยู่
เพราะว่ากับความนุ่มของสารเหลวอยู่ในตามันเนาะคันใส่หลายก็ยืนเลยก็คือใส่แบบว่าก็ลดน้ำหนักลงจนหาจุดมันได้จุดที่ว่ามันขึ้นไปได้ทุกหน้าเนาะ เห็นไหมเนาะ
สายฝนโท
หน้ามนจะเวทนา
ตื่น
เนาะ สิบเจ็ดนาทีแล้วซ้ำนี่แล้วก็อยากได้กระทักมาค่ายเล็กหัวฐานเนาะก็เปิดบ้านปกติเนาะโซดาตานิ่มกับดวงสวรรค์ใสโปงแตงมีครับผมก็ก็ซุ่มนี่ก็คือ ก็บ่อยากให้มันจะใส่งานก็แบบว่าเสียเร็วก็คือบ่ล้างน้ำ ก็บ่จับมาถูๆไถๆจังซี่เวลาฝันแล้วก็คือเรียงเป็นระเบียบเรียบร้อยไว้คันท่านได้ใส่กล่องก็คือกระดาษทิชชู่วางลงเนาะ กระดาษทิชชู่วางลงแล้วก็พันมันเนาะ จังค่อยเจ็บเข่าถงไว้เนาะมันจังค่อยบ่สักตากันเนาะนี่ตัวอย่างซื่อๆเด้อเนาะ เนาะนี่ลูกมันค่อยบ่ได้แยกออกจากกันแล้วสิไปเลี่ยมเสียบตากันคือยังลูกซุ่มมื้อนี้เนาะนี่ก็คือโซดาราคาเหล็กเม็ดละพัน รักษาดีก็ใช้งานได้โดนเนาะก็คือ คันว่าบอกวิธีรักษานั่นก็คือคงบ่รู้ว่าเป็นไฮโลแตงเพราะว่าก็รุ่นลาดตาตื้นพื้นได้ก็คือตาโรงงานเลยเนาะ ก็ความ มันมีผลเนาะการฝัดเนาะสะบัดคอ การฝัดยกตรงเอาหน้าลงก็ยืนได้เนาะเออความพิเศษมันมีเนาะผ่านครับผม